สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะครับผุดอีกนิคมนะครับบอร์ดกนอ.ไฟเขียวอนุมัติตั้งนิคมอุตสาหกรรมร่วมแห่งใหม่ดึงเงินลงทุนกว่า 64,000 ล้านบาทพื้นที่ EEC คาดสร้างงานเพิ่ม 16,000 ตำแหน่งช่วงนี้นะครับมีข่าวการสร้างนิคมอุตสาหกรรมผุดมารัวๆเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวการตั้งนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้กันนะครับ นายวิริศ อมรปานผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ดกนอ.อนุมัติให้จัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่1แห่งโดยร่วมดำเนินงานกับบริษัทเอเพ็กซ์ ปาร์คจำกัดในรูปแบบของนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงานซึ่งเป็นการเพิ่มพื้นที่เพื่อรองรับการลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC การขยายตัวของอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือว่า S-Curve และ New S-Curve และอุตสาหกรรมที่ได้รับการส่งเสริมตามโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเพื่อสนองนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ที่มีศักยภาพตามยุทธศาสตร์ของประเทศเชิงพื้นที่โดยเอกชนเป็นผู้ลงทุนพัฒนาและให้บริการระบบสาธารณูปโภคภายใต้การกำกับดูแลของกนอ.ทั้งนี้โครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมเอเพ็กซ์ กรีน อินดัสเทรียล เอสเตทตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหัวสำโรงและตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราพื้นที่ประมาณ 2,191 ไร่โดยที่ตั้งของโครงการอยู่ห่างจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประมาณ 80 กิโลเมตรท่าเรือพาณิชย์แหลมฉบังประมาณ 100 กิโลเมตรสนามบินอู่ตะเภาประมาณ 120 กิโลเมตรและห่างจากท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดประมาณ 130 กิโลเมตรห่างจากนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ประมาณ 10 กิโลเมตรและนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีประมาณ 50 กิโลเมตรสภาพพื้นที่โครงการนะครับเป็นพื้นที่ดอนไม่มีความเสี่ยงต่อน้ำท่วมถึงในส่วนของตัวโครงการแบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมทั่วไปประมาณ 1,600 ไร่พื้นที่สาธารณูปโภคพื้นที่สีเขียวและแนวกันชนประมาณ 591 ไร่โดยคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการพัฒนาพื้นที่ทั้งหมดและเปิดให้บริการได้ภายใน 2 ปีซึ่งหลังจากเปิดดำเนินการแล้วจะก่อให้เกิดมูลค่าการลงทุนประมาณ 64,000 ล้านบาทเกิดการจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นประมาณ 16,000 คน ในกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตโลหะ เครื่องจักรและอุปกรณ์ขนส่ง กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มนวัตกรรมและผลผลิตจากเกษตรที่มีความต้องการใช้น้ำต่ำ กลุ่มอุตสาหกรรมเบา กลุ่มอุตสาหกรรมบริการและสาธารณูปโภค กลุ่มการพัฒนาอุตสาหกรรมโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับการส่งเสริมตามโครงการในพื้นที่ EEC นะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับตอบสนองต่อนโยบายการพัฒนาพื้นที่ EEC ของรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมามีการขับเคลื่อนและพัฒนาพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการวางโครงสร้างพื้นฐานในระบบสาธารณูปโภค อาทิรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินอู่ตะเภาเมืองการบินภาคตะวันออก ท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 และการชักจูงการลงทุน และการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve และ New S-Curve โดยกนอ.ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้จัดเตรียมพื้นที่ ซึ่งจากการพิจารณาข้อเสนอของโครงการจัดตั้งนิคมดังกล่าวแล้วกนอ.เห็นว่านอกจากศักยภาพของโครงการทั้งในด้านทำเลที่ตั้งและการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านคมนาคมขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆแล้ว บริษัทยังมีความพร้อม มีฐานลูกค้า และมีประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจที่คาดว่าจะทำให้โครงการประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างไรก็ดีการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าวได้นำแนวคิดนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศหรือว่า Eco Industrial Town มาประยุกต์ในการออกแบบโดยจัดให้มีพื้นที่สีเขียวและพื้นที่แนวกันชนรอบพื้นที่โครงการรวมทั้งจัดสรรพื้นที่สีเขียวภายใต้นิคมอุตสาหกรรมและในส่วนของน้ำทิ้งได้นำไปผ่านการบำบัดและปรับปรุงคุณภาพก่อนนำน้ำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่เพื่อลดอัตราการระบายน้ำทิ้งออกนอกพื้นที่ใช้แนวคิดการออกแบบอาคารแบบอารยสถาปัตย์และออกแบบอาคารเพื่ออนุรักษ์พลังงานลดการใช้พลังงานและปล่อยก๊าซเรือนกระจกและหันมาใช้พลังงานทดแทนเสริมพลังงานหลักซึ่งสอดคล้องและเป็นไปตามข้อบังคับของคณะกรรมการกนอ.นะครับนี่ก็เป็นการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมในประเทศที่เดินหน้าลงทุนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องซึ่งจากที่แอดมินได้นำเสนอไปแล้วนั้นจะเห็นได้ว่ามีการผุดนิคมอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายซึ่งจะเป็นข่าวดีสำหรับประเทศของเราที่จะมีการจ้างงานเพิ่มเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆในอนาคตสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าข่าวที่น่าสนใจเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ